ผมชื่อกิตติ์ธเนศ วรรณชัยศักดิ์นะครับ ก็ตอนนี้เข้าร่วมประกวดการแข่งขันของโครงการ Orange 61 นะครับ ก็ตอนนี้เข้าสู่อาทิตย์ที่ 3 ได้แล้ว ก็ก่อนที่จะทานเนี่ยน้ำหนักของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 84 กิโลนะฮะ หลังจากทานตัว Orange ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักผมลดลงมา 7 กิโลภายใน 19 วัน ด้วยการทานเพียงแค่เช้า 2 เม็ดก่อนอาหาร 10 นาที แล้วก็เย็น 2 เม็ดก่อนอาหาร 10 นาที แต่ถ้ามื้อไหนที่ผมทานหนักหรือบางทีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปทานบุฟเฟ่ต์มาเนี่ยก็อาจจะกิน 2-3 เม็ดก่อนอาหารไว้ ทีนี้เราลองมาดูรูปภาพดีกว่าว่าลดเนี่ยมันลดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ภาพนี้จะเป็นภาพที่ก่อนที่ผมจะเริ่มต้นทานตัว Orange ไปนะฮะจะเห็นว่าตรงหน้าท้องเนี่ยไขมันเนี่ยมันจะมีอยู่เยอะมากเลย แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยพุงอาจจะล้นไปนิดนึง แล้วก็อีกรูปหนึ่งด้านข้างนะฮะจะเห็นได้ว่าตรงท้องเนี่ยมันออกจะโป่งเยอะไปหน่อยหนึ่ง แต่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าหลังจากทานตัว Orange ไปเนี่ยเพียงแค่ 2-3 อาทิตย์เนี่ยทำให้น้ำหนักผมลดลงอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ลดมามากถึง 7 กิโล เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้จากตรงหน้าท้องนะฮะ หลายคนว่าเอ๊ะทำแหมวหรือเปล่าไอ้หมอนี่ก็ไม่ใช่นะคือตรงหน้าท้องเนี่ยไขมันเนี่ยมันหายไปเนื่องจากเราทานตัว Orange เนี่ยมันจะไป burn แล้วก็เผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยนะครับดูอีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปด้านข้าง จะเห็นได้ว่าตรงหน้าท้องเนี่ยที่มันโป่งอย่างชัดเจนเนี่ยผมคงไม่ได้ยัดลงไปหรอกนะฮะนั่นก็คือเป็นส่วนของไขมันที่ตัว Orange เนี่ยไปช่วยเผาผลาญนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเหลือการเข้าประกวดอีกแค่1อาทิตย์เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวมันน่าจะลดได้อีกมากถึง 4-5 กิโล ถ้าอยากมี